สาวจัดงานแต่งชวนคนทั้งบริษัทที่ทำงานด้วยกันนาน ห้า ปี แต่มาแค่คนเดียว โกรธจัดทำกันได้ลงคอ จึงทำแบบนี้ซะเลย หลายๆคนคงเคยได้ยินประโยคที่ว่าเพื่อนร่วมงานดีมีใช้ไปกว่าครึ่งทำให้สังคมการทำงานราบรื่นและช่วยกันฝ่าฟันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานง่ายขึ้นทว่าสาวรายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ระบายความในใจสุดเศร้าหลังเธอให้ความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงานแต่ไม่มีใครให้เธอตอบกลับมาเลยเรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังกันครับโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นที่ประเทศจีนโดยผู้หญิงที่ทำงานในบริษัทมา ห้า ปีไม่ว่าใครจะมาเชิญเธอไปงานแต่งงานเธอก็จะตอบรับคำเชิญไปร่วมงานเสมอซึ่งเธอไปร่วมงานเลี้ยงและอวยพรในงานแต่งงานของเพื่อนร่วมงานในบริษัทมากถึงหนึ่งในสามจากทั้งหมดเจ็ดสิบคนและเชื่อว่าเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆดังนั้นเธอจึงเริ่มแจกการ์ดแต่งงานส่งคำเชิญไปยังเพื่อนร่วมงานที่เธอเคยไปงานแต่งงานแต่ก็กังวลว่าคนอื่นๆจะคิดมากว่าทำไมเธอถึงไม่เชิญพวกเขาจึงตัดสินใจเชิญทุกคนซึ่งเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆไม่ได้คืนคำเชิญไปงานเลี้ยงแต่งงานทำให้เธอเปิดโต๊ะพิเศษหกโต๊ะสำหรับเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะแต่เมื่อถึงวันวิวาห์สุดหวานชื่นของเธอกลับกลายเป็นความช็อกเจ็บช้ำและอับอายไม่กล้าสู้หน้าใครเหตุมีเพื่อนร่วมงานมาเพียงคนเดียวและอีกฝ่ายยังคงเป็นลูกน้องตัวน้อยที่เธอสอนงานบ่อยๆส่วนอีกหกโต๊ะเพื่อนร่วมงานเจ้าสาวที่ว่างเปล่าดูเหมือนจะเงียบที่สุดซ้ำเธอยังได้ยินเสียงเยาะเย้ยดังแว่วมาทำให้ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองครอบครัวญาติญาติและเพื่อนเจ้าบ่าวได้เธอเปลี่ยนความรู้สึกเศร้าเจ็บช้ำเป็นความโกรธเธอตั้งใจว่าวันรุ่งขึ้นเธอจะลาออกจากบริษัทจะไม่ทนอยู่กับเพื่อนร่วมงานเช่นนี้อีกต่อไปนับตั้งแต่เรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปก็กลายเป็นไวรัลครับมีชาวเน็ตพากันเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามซึ่งชาวเน็ตแบ่งออกเป็นสองกลุ่มบางคนสนับสนุนให้หญิงสาวลาออกโดยคิดว่าการถูกเพื่อนร่วมงานปฏิบัติเช่นนี้ไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ต่อแต่บางคนกลับคิดว่าความผิดคือตัวผู้หญิงเองท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าเรื่องราวของสาวรายนี้ที่ได้เชิญเพื่อนร่วมงานมาร่วมงานแต่งของตัวเองแต่กลับมีเพื่อนร่วมงานคนเดียวเท่านั้นที่มาร่วมงานแต่งงานของเธอทำให้เธอตัดสินใจว่าจะลาออกจากบริษัทแบบนี้เป็นอย่างไรบ้างลองแชร์ความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ